เตียงที่ขยับได้เองตอนตีสาม มิน หญิงสาวพนักงานออฟฟิศที่อาศัยอยู่ลำพังในคอนโด เธอเพิ่งย้ายเข้ามาไม่นาน เตียงไม้เก่าที่ซื้อมาจากร้านของมือสองดูเรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นในตอนแรก คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่พอถึงคืนที่สาม เสียงเอียด เอียด เอียด ก็ดังขึ้นจากใต้เตียง พร้อมแรงสั่นแผ่วๆ ราวกับมีคนขยับตัวอยู่ข้างๆ มินคิดว่าอาจเป็นแผ่นดินไหวหรือเครื่องซักผ้าของเพื่อนบ้าน แต่พอเธอลองตั้งนาฬิกาจับเวลา ทุกคืนเตียงจะสั่นตรงตีสามเป๊ะ ไม่มีคลาดแม้แต่วินาทีเดียว เธอเริ่มวางกล้องไว้ปลายเตียง หวังจับภาพบางอย่างได้ แต่เมื่อตรวจดูตอนเช้า ไฟล์วิดีโอกลับว่างเปล่า มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ ดังอยู่ข้างหูเธอในตอนหลับ มินพยายามขายเตียงต่อ แต่ไม่มีใครยอมรับซื้อ เธอจึงตัดสินใจย้ายออก ทว่าคืนสุดท้ายก่อนย้าย เตียงกลับขยับแรงจนตกใจ เธอหันไปมอง มีรอยบุ๋มบนที่นอนข้างตัว เหมือนมีใครนั่งอยู่ เธอวิ่งหนีออกจากห้อง ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง วันต่อมา เจ้าหน้าที่ตึกแจ้งว่า ไม่มีใครเช่าห้องนั้นมานานหลายเดือน แล้วเตียงนั้นก็ยังอยู่ในห้องเดิม ข้อคิด บางสิ่งที่คุ้นเคยที่สุด อาจเป็นที่อยู่ของสิ่งที่เรามองไม่เห็น